คนท้องแม่มาแล้วลูก ระวังรถนะ ระวังรถลูก จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไปนั่งรอแม่เหรอลูก หิวไหม หิวไหม เมื่อวานแม่เอา ลูกสาวหนูไปส่งที่ บ้านคุณพ่อพี่เหมียวแล้วนะคะ คุณตาเขาเอ็นดู ลูกสาวหนูมากเลยนะ รู้ไหมลูก รู้ไหมคะ มาเดี๋ยวกินข้าวลูก มากินข้าวนะคะ หลบเข้ามาลูก หลบเข้ามาลูก พร้อมยังวันนี้แม่มีเป็นไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ไข่ในน้ำซุปอีกหนึ่งฟองให้ลูกกินนะคะ อ่ะกิน กินเลยค่ะ เออฟักทองด้วย กิน กินแล้วหนูจะได้แข็งแรงนะคะ เออ เพื่อนๆหนูยังไม่มาเลย กินดีๆลูก อย่าให้หกหรอก วันนี้แม่มาช้าขอโทษทีนะ หนูเลยต้องมานั่งรอเลยดูสิ จะหกโมงแล้วลูก กินแล้วลูก วันนี้รถไม่ค่อยเยอะ วันนี้วันหยุด ลองวีคเอน อืม กินเยอะๆลูก อืม เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก อร่อยไหมคะคนท้อง อร่อยไหมคะคนท้อง อร่อยไหมคะ อร่อย อร่อยจังเลยคุณแม่ คุณแม่อร่อยจังเลย ให้แม่จับปะ ให้แม่จับปะ เออ กินเลย กินกิน เดี๋ยวแม่ทำ อาหารให้ลูกหนูก่อนนะ หนูกินไปก่อนนะคะ ไม่พอเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก น้ำซุปอร่อยอร่อย ฟักทองเยอะแยะเลยลูก แม่เติมให้หนูแล้ว น้ำซุปหนูชอบ มีไก่ด้วย มีข้อไก่ด้วย กินให้อิ่มนะลูก หนูไม่ต้องห่วงนะ เจ้านวลไปอยู่ที่บ้านคุณตา เดี๋ยวพี่เหมียวเขาจะมารับเจ้านวลไปสระบุรีนะลูก รู้ไหมคะ เออ แผลหนูดีขึ้นแล้วลูก เดี๋ยวมีโอกาสแล้วเดี๋ยวแม่จะทาให้อีก เดี๋ยวหนูต้องไปทำหมันแล้วนะคะ ต้องไปทำหมันก่อนวันที่ เอ่อ สิ้นเดือนเนี้ย แม่คุยกับคุณหมอแล้ว หนูยังไงต้องไปทำหมันนะลูก เออ จะได้ไม่ต้องลำบากอุ้มท้องอีก คนท้องชอบกินน้ำซุปใช่ไหมคะ เออ น้ำซุปอร่อย มีฟักทองด้วย มีไข่ด้วยวันนี้ แม่ใส่ไข่สองฟองเลยลูก กินลูกกิน กินให้อร่อยนะลูกเดี๋ยวแม่เติมน้ำซุปให้อีกวันนี้ทำไมเพื่อนๆหนูไม่มานะคนท้อง ทำไมวันนี้เพื่อนหนูไม่มานะคนท้อง นะลูก วันนี้เพื่อนหนูไม่มานะ กินเยอะๆนะคะลูก กินเยอะๆลูกเดี๋ยวกลางคืนหนูจะได้ไม่หิวลูกเดี๋ยวไม่มีอะไรกินนะกินเยอะๆเดี๋ยวลูกหนูจะได้ กินนมได้ลูก เดี๋ยวแม่เติมน้ำซุปให้อีกนะคะ กินให้อร่อยนะคะคนท้อง เติมน้ำซุปให้สองสามรอบแล้วคนท้องชอบกินน้ำซุปแม่รู้ น้ำซุปมีประโยชน์ลูกน้ำต้มกระดูกไก่ใส่ฟักทองใส่ไข่ ใส่กะหล่ำปี อร่อยเลยค่ะนี้ กินอาหารเม็ดด้วยนะคะลูก จะได้อิ่มๆอยู่ท้องนะดึกๆไม่ต้องออกมาขออาหารข้างนอกกินนะไม่มีใครเข้ามานะรู้ไหมลูกมันดึกๆอันตรายลูกเปลี่ยวด้วยรถเยอะด้วยนะ กินให้หมดนะลูกของลูกหนูมีแล้วไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวแม่เอาใส่ถุงให้ แม่รอให้อาหารเม็ดของลูกหนู อมน้ำซุปก่อน กินลูกกิน คนท้องเดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดให้ลูกหนูนะ เร็วๆเร็วๆกินเร็วๆลูกแม่ไปแล้ว แบ่งกันนะลูกเอ้ยมีน้ำซุปด้วย กินไปกินไปเร็วๆกินไปเดี๋ยวแม่เอาน้ำน้ำน้ำให้อ่ะเร็วๆกินเร็วๆกินเร็วๆกินเร็วๆลูก อืม ตาลหิวเหรอลูก ตาลหิวเหรอคะแล้วเพื่อนๆหนูไม่หิวเหรอคะ หนูไม่หิวเหรอคะ หิวเปล่า กิน กินโอ้ยนอนกินเลยน้ำตาลอร่อยไหม เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก หนู มากินเร็วลูกหนูมาช้าจังเลยเออนอนจะรอประเคนเหรอลูก รอประเคนเลยเหรอฮะ มากินเร็วหนู มากินเร็วลูกเดี๋ยวแม่เทน้ำตรงนี้ให้เร็วๆ กินกับน้ำตาลเร็วเนี่ยน้ำตาลกำลังกินอยู่เนี่ยเห็นป่ะ น้ำตาลบอกแม่อร่อยยังเลย น้ำชุบน้ำชุบฟักทองอร่อยจังเลยแม่อร่อยไหมคะ น้ำตาลบอกแม่อร่อยจังเลย หนูกินแล้วมากินกับน้ำตาลแล้ว เดี๋ยวแม่เอาเอาแบ่งให้ไหมดู เอามือกด ไม่ให้แม่ยกอีกเอามือกดอีกร้ายจริงๆเลยเราเนี่ย หนูอ่ะ แม่เอาฮะ อ่ะ กินเลยลูก แบ่งกันแบ่งกัน เออ กินซะลูก กินซะ อร่อย อร่อย กินเลยลูก กินให้อิ่มนะคะ เอ้ย มาช้าเราอ่ะ เราอ่ะมาช้า แล้วหนูไม่กินเหรอคะ กินเลยลูก กินให้อิ่มนะคะ น้ำตาลชอบกินอาหารเม็ดเหรอ เจ๊ กินเลยลูก ชอบไหมน้ำซุปฟักทองชอบไหมคะ ชอบไหมคะ โอ้ยหิวน้ำ ตาลบอกแม่หิวน้ำจังเลย แม่หิวน้ำจังเลย กินลูกกินกิน กินให้หมดเลยลูก กินให้หมดเดี๋ยวแม่ไปแล้วลูก เออ นอนกินไปลูก อืม เก่งมาก กินให้หมดเลยนะคะลูก เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะคะ โอ้ยนอนกินมีความสุขจังเลย หนูอิ่มไหมคะ อิ่มแล้วค่ะแม่ แม่คะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ หนูอิ่มแล้วครับแม่ น้ำตาลอิ่มเปล่า น้ำตาลบอกแม่อิ่มแล้วครับ อิ่มไหมลูก อิ่มไหมครับ ขอบคุณครับแม่ยัง เออดูดู ไหนขอบคุณครับแม่ก่อน ไหนขอบคุณยังไง โอ้หนูหวัดดีเป็นด้วย ขอบคุณครับ ไหนขอบคุณครับแม่ก่อน ไหนขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ โอ้ยอิ่มแล้วครับแม่ <laughs> อิ่มแล้วครับแม่ครับ <laughs> ไหนขอบคุณครับก่อนยังไง ขอบคุณยังไง ขอบคุณครับแม่ เก่งมากครับ <laughs> ดูดูนอนดูนอน วันนี้งดทายาม่วงหนึ่งวันนะ นะลูกนะ โอเคไหม เออ ไม่มีความสุข ดูนอนมีความสุขอิ่มแล้วนะลูก อืม อยู่ตรงนี้ตรงข้ามโรงฆ่าสัตว์เลย <laughs> หนู ระวังด้วยนะ ระวังจะโดนจับเข้าไปอยู่ในโรงฆ่าสัตว์นะ <laughs> ไอ้ ไอ้ เอ้ย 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 <laughs> หนูกินน้ำเร็วๆลูก กินให้หมดเลย เดี๋ยวแม่ไปแล้ว มาเร็ว แม่แบ่ง แม่แบ่งให้ลูกกินแล้ว เร็วๆ มากินเร็วๆ ใครจะกินเร็วๆ กินเร็วๆ นอนกินเลยลูกไป น้ำตาลอิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้วดิลูก กินเยอะ กินนะป่ะ กินเร็วๆ กินดีๆ ไม่ อืม แบ่งกันลูก เออ กินด้วยกันจะได้รักกันลูก เก่งมาก เออ กินด้วยกันแล้วจะได้รักกันนะคะ ไม่พอเดี๋ยวแม่ใส่ให้อีกลูก กินน้ำเยอะๆลูก กินน้ำเยอะๆ แม่ล้างถาดตรงนั้นให้แล้วนะ แล้วก็ ล้างถาดใส่น้ำใส่น้ำให้พวกหนูแล้วเรียบร้อย กินให้อิ่มเลยลูก เร็วเดี๋ยวแม่ไปละ กี่โมงแล้วเนี่ย จะดึกแล้วนะ หกโมงจะครึ่งแล้วลูก อืมโอ้น้ำตาลกินน้ำเก่งจังเลย โอ้โห อิ่มไหมคะ ขนมไหมเด็กๆ น้ำตาลเอาขนมไหม อันน่ะ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ขนมให้ นั่งก่อนนั่ง น้ำตาลนั่งลงค่ะ นี่ขนมเอาไหม เอาไหม อ่ะ แม่ให้ลูก เก่งมากค่ะ กินดีๆนะลูกนะ อืม โอ้เอาขนมเปล่า ขนมไหมคะ เอาขนมไหมคะ อยากได้ขนมไหม เออ แม่ให้หนูค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วขนมไหมคะ อ่า แม่ให้ค่ะ เก่งมากค่ะ กินไปลูก เออ มีขนมกินแล้วนะ แม่ไปแล้วนะคะ ให้เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้พวกหนูอ่ะปลอดภัยนะ อย่าโดนวางยาเบื่อ อย่าโดนรถชนนะคะดูดูลงไปนอนเลย จะเล่นกับแม่แม่รู้แล้ว เดี๋ยวแม่ไปก่อนมืดแล้วลูกนะ เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองพวกหนูกับหมาจรแถวนี้ทุกตัวนะ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะ อย่าโดนรถชนนะลูก รู้ไหมคะ นะ อย่าโดนวางยาเบื่อนะลูกนะคะ แม่ไปแล้วลูก <laughs> ขี้อ้อนเราอะขี้อ้อน ขี้อ้อน